ยืน นั้นการเกิดของคนที่มีค่า ก็จะเกิดมาคิดช่วยคน แล้ววันเกิดที่บางคนก็ไม่เคยรู้เรื่อง นี่ คนที่ทำบุญวันเกิดรู้ตัวไหม วันที่เราเกิดเนี่ยเรากินอะไรได้ไหม เดี๋ยวนี้มันชอบจัดงานกินวันเกิดวันเลี้ยงเลี้ยงกินวันเกิดกันชอบไหม มันโง่ไหม เพราะวันเกิดจริงๆมันกินอะไรไม่ได้เลย แม่เอานมไปกินเนี่ยมันกินไหมวันแรก น้ำนมอะไรแทบจะไม่กินเลย หลังจากสามวันสองวันถึงจะเริ่มกิน วันเกิดจริงๆเนี่ยไม่กินอะไรเลย เดี๋ยวนี้ไม่รู้มันโง่มาเอาประเพณีที่ไหน พอถึงวันเกิดเลี้ยงกันใหญ่ กินจะลืมใครลำบาก เผลอๆไปให้แม่ทำกับข้าวเลี้ยงเพื่อนลำบากเพิ่มอีก ไอ้อย่างเนี้ยก็เรียก เกิดมา ไม่ได้มาเป็นพลัง เกิดมาเป็นภาระ เอาละวันนี้ก็ขออนุโมทนา และขอให้สุขสันต์วันเกิดสำหรับเกิดแล้ว ต่อบุญต่อกุศลต่อบารมี ช่วยนู่นช่วยนี่ช่วยเหลือเด็กกำพร้าคนพิการคนชราที่วัดนี้ก็ อามาคิดว่าเกิดมาชาตินี้ จะพยายามช่วยคนให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ จะไม่เกิดมาเป็นภาระให้กับใคร อยากจะเกิดมาเป็นพลังให้กับประเทศชาติ ดังนั้นพวกเราที่มาร่วมวันเกิดกับเขาก็ขอให้ พอถึงคราวเราจัดมั่ง จัดแบบนี้เป็นแบบ นี่เพิ่งเห็นวันแรกพวกรุ่นนี้มาทำบุญวันเกิดที่วัด ส่วนใหญ่มันไปทำกันที่คาเฟ่ คาราโอเกะ วันนี้ไม่รู้หลงมาได้ไง หลงทางมา เข้าผิดวัดได้ไหม อ่ะต่อไป กรวดน้ำรับพรที่ส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร
สาธุ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามณิโชติลโสยะถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค
วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย
สุขี
ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระลัง
น้ำที่ขวดรดโคนต้นไม้นะ ต้นไม้นี่ก็ได้นะ
รับหนังสือเพิ่มด้วยโยม ได้นะ
เดี๋ยวขอถ่ายถ่ายภาพกับหลวงพ่อรูปหนึ่งครับถ่ายภาพน้องโบนี่ก็ได้รถผมนี่ก็ได้ เดี๋ยวแฟนคลับจะถ่ายรูปกับหลวงพ่อรูปก็ได้นะเวลานิดนึง
ท่านใดจะถ่ายรูปกับหลวงพ่อนั่งหันหลังชิดโต๊ะเลยใครจะถ่ายมาถ่ายเลยโยม
คุณหน่อยจัดเลย
เอาจับเลยโยมนั่งเลย
ที่หมดแล้ว
นั่งชิดโต๊ะเลยโยมนั่งชิดโต๊ะได้เลยนะ
ครับท่านใดที่จะถ่ายกับโบกับหลวงพ่อเชิญครับ เดี๋ยวจะไปทำกิจกรรมแจกขนมเด็กๆอีก
ข้างหลังเหยียดตัวข้างหน้านั่งเรียบ
ข้างหน้านั่งลงไปเลยข้างหลังเออเบียดขึ้นมาจะได้จะได้เห็นหลวงพ่อหลวงพ่อยืนให้แล้วพ่อยืนให้แล้วนะ
เอาไวนิดไวนิด คิวต่อไปจะได้เปิดประตูบุญให้เขาบ้าง
ครับโอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปทำกิจกรรมต่อ
ขออนุโมทนาทุกๆท่านเลยนะโยมนะทุกๆท่านเลยมาร่วมกันทำบุญ
เชิญครับเชิญ